นี่ตอนนี้เราก็อยู่กับเจี๊ยบแล้ว
สวัสดีจ้า เฮ้ยยังไม่ได้เติมลิฟต์เลย
เดี๋ยววันนี้เราจะไป ไหว้พระกันแล้วก็ไปกินก๋วยเตี๋ยว แล้วก็ไปคาเฟ่
มันก็อาจจะ fail นิดนึงนะเพราะมันทำมานานแล้ว
แต่กูก็ไม่ได้อะไรนะกูก็แบบเรามาถึงวัดแล้วทุกคนกำลังจะเลี้ยวเข้าไป ถ่าย โอ ที ดี กันเจี๊ยบกูตั้งกล้องก่อน เป็นลุคของเรากับเจี๊ยบ
ถ่ายแล้วเหรอ ใช่
กันถ่าย
ฮะกับกระเป๋า ที่กูใส่อะไรไม่ได้เลย
ไปเราจะไปเข้าวัดกัน
โอ้โห หลอกหมดแล้ว
ต้องยังต้องให้แน่ๆ
เหงาเหมือนเหมือนทุกครั้งเลย
มันมันไม่ใช่วันหยุดอะปกติวันหยุดมันจะคือคืนนะ
ไม่วันหยุดมันก็เหงานะหรือว่ากูมาเย็น
เออไม่รู้อะกูไม่เคยไปเดิน จริง
สั่งผลิตเจ้าเดียวกัน
ทุกคนตอนนี้เราก็เข้ามาในวัดแล้ว นี่ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปข้างในกัน เดี๋ยววันนี้เราจะให้เจี๊ยบนำนะคะ เพราะเราไม่เคยมาทำอะไรที่วัดนี้เลย เป็นวัดที่อยู่ใกล้บ้านมากแต่ไม่เคยมา
อืม
วัดที่เรามาคือวัดพระพุทธบาทนะคะทุกคน ลมแรงมาก
อืมดูแค่นี้
เหมือน ลมเหมือนฟ้าเว้ยฟ้าเหมือนฝนจะตกเลย
คือ
ฟ้าครึมๆ ติดชนกลุ่มมากนะเข้าใจไหมคนเยอะ หรือว่าเราให้เขาไปแล้วเราค่อยมาไหว้ไหม
แล้วเราไปไหนอะ
ไม่ไปไหนเราก็อยู่แถวๆนี้แหละ
อะไร
เราไหว้พระเสร็จแล้วทุกคนเราจะเดินลงบันไดนี้กัน เป็นบันไดพญานาคเหรอ
ว่าใช่นะ
คือไม่อยากถ่ายหน้าเพราะว่ามันย้อนแสงไง อันนี้ก็จะเป็นบันไดนาคที่เราเดินลงมาเมื่อกี้นะทุกคน นี่ ไปดูชื่อเขามีชื่อแปะอยู่ด้วยนะ เป็น บันไดนาคห้าเศียรสามสาย
แต่ไม่ได้เอามานะมีแต่ปากกามาเหรอ
เดี๋ยวเราจะไปขอระฆังตรงนี้กันทุกคนใช่ไหม
ใช่ใช่ เป็นไม้อยู่ตรงไหนไม่รู้อะ
ใช้เลยเคาะไม้
อืมเหมือนที่เขาตีกันอะแบบเป็นไม้อะ
ไม่เคยเห็นเลย เราจะเดินไปเอาไม้มาตีระฆังก่อนทุกคน ไหว้พระเสร็จแล้วไปเสี่ยงเซียมซีมา ไม่ค่อยโอเคเลย พอเราเคาะระฆังตรงนี้เสร็จแล้ว เดี๋ยวตอนนี้ก็เสร็จแล้วปะ เดี๋ยวจะ ออกไป หาข้าวกินกัน ทุกคนนี่ก็จะเป็นบรรยากาศของวัดนะคะ ฝั่งตรงข้ามนี้ก็จะมีตลาดด้วย แล้วก็อันนี้จะมียักษ์สองตัวอยู่หน้าวัด แล้วก็นี่ ต่อข้างอันนี้เหรอ ต่อท้ายคันสีฟ้า
อืมต้องจอดตรงเนี้ย
เพราะหน้าเราจอดไม่ได้ ทางนั้นก็เตี๋ยวแล้ว ใกล้มาก นี่ถึงแล้วร้านก๋วยเตี๋ยว นี่เราสั่งมาเป็นก๋วยเตี๋ยวไก่ทุกคนเส้นเล็ก
กินก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กกัน
เดี๋ยวเราจะไปคาเฟ่กันต่อ ก็คือตอนเนี้ย เจี๊ยบไม่มีเน็ต เราก็ไม่มีเน็ต แล้วร้านก็ไม่เคยไป
เออจริง
ใช้ชีวิตนำทางเวอร์ แต่คือศึกษาเส้นทางมาแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวมาดูอีกทีว่าเราจะ
สัญชาตญาณนำทางไง
หลงไหม
ไม่หลงรอเข้าไป นี่แหละคอนเทนต์จริงๆเราจะขึ้นเริ่มขึ้นแล้วเปลี่ยน
อืม สูงๆอ่ะเมื่อกี้ว่าใช่ไหม เพราะมันดู
สีขาวเหรอ
feel feel ไม้ๆอยู่
ไหนวะ
ฝั่งขวา สูงๆอ่ะ
สีขาว
ทุกคนเราสั่งเป็นชาพีชมา ร้านอยู่ ร้านปูเตนะ คือเราอยากถ่ายให้มันติดเจี๊ยบแต่มันไม่ติด เจี๊ยบสั่ง นมสตรอเบอรี่มา อันนี้คือนมสตรอเบอรี่ที่เจี๊ยบได้ ไม่มีอะไรก็ชูนิ้วโป้งให้ก่อน เอาหนังสือมาทำท่า ความจริงก็ไม่อ่าน เอากูสมุดมา กูจะเขียนไอ้นี่ คำอวยพร กูทำคลิปไอ้นี่ไง Happy Birthday ตัวเอง
อ๋ออุ้ย
กูใช่กูก็กูกูก็เลยเอาสมุดมาแล้วตอนแรกกูจะให้มึงอ่ะ เอาปากกามาด้วยแล้วก็
แล้วมึงไม่บอกกูอะ
กูลืมไงที่บอกกูแค่มึงเขียนให้กูอันนึงแล้วกูจะเขียนอันนึง
อ๋อ
แล้วก็
เฮ้ยแต่กูก็เขียนอวยพรให้ตัวเองทุกปีนะ
กูเพิ่งจะทำปีนี้ไปแรกอืมกูก็เลยแบบ ไม่เป็นปีที่กูเพิ่งมาทำยูทูบไงกูก็เลยแบบ ทำนู่นทำนี่อะไรเงี้ย
นี่ค่ะ
นี่เจี๊ยบเขียนให้เราทุกคน
วาดโบด้วยเฮ้ยกูลืมเขียนชื่อกู
เราจะไปอ่านกันอันนี้ โพสที่เจี๊ยบวาด อ่อมมากอ่ะ
อืม
คนตอนนี้เราไม่มีอะไรทำสุดๆมากๆ คือกิจกรรมที่เตรียมมาก็
หมดละ
เออ
แล้วกิจกรรมคืออะไรอ่านหนังสือ
เออ
ดีนะแล้วดูสมาธิเราตอนนี้ดิ
ตอนที่เตลิด
จิตใจแตกต่างมาก
จริง
เนี่ย
เราออกมาจากร้านแล้วทุกคน เดี๋ยวเราว่าจะกลับบ้านเลย นี่เราซื้อเค้กกลับไปฝากพี่อันนึงเป็นเค้กส้ม บ๊ายบายค่ะเสียบจะปิดคลิปแล้ว
บ๊ายบายค่ะ
เจอกันใหม่คลิปหน้า